โยโรสวัสดีครับพบกับรายการท่านที่มาทำคลิปรีวิว Minecraft เวอร์ชัน 0.15.90 Alpha Build 3 นะครับ จริงๆมันออกมานะ ออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วออกมาก่อน 0.15.7 อีกนะครับ แต่ก็ไม่ได้รีวิวนะ ตอนแรกเห็นก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ลงนะ ก็นี่ก็มารีวิวหน่อยๆเล็กหน่อยแล้วกันนะฮะ แล้วก็จะพูดอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะผม แล้วก็จะมาพูดก่อนว่ามีบั๊กอะไรที่แก้ไปบ้างฮะบั๊กที่แก้นะฮะ ก็ดูที่ store ครับผมนี่นะฮะ บั๊กที่แก้ก็คือตรงนี้ครับผม นี่นะฮะ ตรง shop ใหม่ที่ชื่อว่า Realms นะครับผม ก็จะมีการแก้นะครับผม จากเมื่อก่อนเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้ก็เป็นรูปที่ดูดีขึ้นนะผมนี่เป็นรูปที่สุดยอดขึ้นนะฮะโอเค แต่ถึงกระนั้นนะฮะคุณคลิกเข้าไปปุ๊บรูปมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ดีนะผมนี่รูปก็ยังจะล้นอยู่ดี ไม่รู้กันเมื่อไหร่เขาไม่แก้ทีนะโอเค นะฮะ skin ยังมีแล้วก็ texture pack ยังมี2อันอยู่นะฮะเพราะว่ามันออกหลังออกก่อนนะ 0.5.7 นั่นเอง ทีนี้เราจะเข้าไปในโลกนะครับ มันก็มีเรื่องที่น่าเสียดายนิดนึงนะฮะ ก็เสียดายน่าเสียดายพอสมควรมากๆสุดๆไปเลยนะครับผม ถามว่าเป็นเรื่องอะไรนะฮะ ผมจะมาพูดแล้วกันเดี๋ยวรอให้โลกมาโหลดก่อนนะฮะ โอเค ฮะ นั่นก็คือเกี่ยวกับ command นะฮะ ก็ได้มีการลบ พวกของของ Education นั้นที่ผมเคยรีวิวไปออกนะครับผมส่วนสาเหตุนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะมีเพื่อจะแยก Minecraft Pocket Edition กับ Minecraft Education Edition ออกจากกันนะครับ ไม่งั้นมันก็เหมือนอันเดียวกันนะฮะ ก็ไม่ เขาเลยต้องการแยกออกจากกันนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะ ไม่เชื่อมันไม่เชื่อนะฮะนี่คือหลักไม่เชื่อลองดูนะฮะ อย่างผมเคยพิมพ์ไว้ set block นะฮะ นี่นะฮะ set block แล้วก็พิมพ์ตำแหน่งดูนะเหมือนเดิมนะฮะทำเหมือนเดิม นี่ผมเคยสอนไว้นะฮะนี่นะฮะ ทีนี้นะฮะเมื่อเราพิมพ์ชื่อบล็อกนะฮะเราจะหาบล็อกพวกนั้นไม่เจอเลยนะผมอย่างเช่นผม allow นะผม allow นะฮะ จะไม่เห็นแล้วนะฮะคำว่า allow ก็จะไม่เห็นนะก็ไม่ขึ้นนะฮะ หรือ ลอง border นะฮะ border block นะฮะก็จะไม่เห็นแล้วเหมือนกันนะฮะผมเนี่ยจะถูกลบไปหมดเลยนะ นะฮะ แต่ว่ายังสามารถที่จะเสกมันได้อยู่ แต่ว่ายังมี ไอเทมบางอันที่เสกได้อยู่ผมเอาเก็บไว้ก่อนนะฮะแต่ไอเทมบางชิ้นเรียกได้ในบิวหนึ่งนะฮะผมเคยเรียกเอาไว้ตอน Alpha Build 1ก็จะให้ดูว่าผมว่ามันมี นี่นะฮะ เคยเสกเอาไว้นะฮะ นี่ครับผม NB Spawn นะผมยังมีปรากฏตัวอยู่ในบิวนี้นะฮะแต่นั่นแหละเสกไม่ได้นะผมลองใช้พวกไอ dispenser กับไอ้นั่นน่ะ กรง spawn ก็ไม่เกิดนะครับผมมันจะเป็นรูปว่างเปล่าเลยนะฮะ ลองดูนะฮะ เดี๋ยวผมหยิบกรง spawn ให้ดูนะผมกรง spawn อยู่นี่นะฮะโอเค เนี่ยเห็นไหมฮะมันจะไม่มี monster NPC เกิดแล้วนะครับผมก็เป็นที่น่าเสียดายมากๆนะครับผมก็เข้าใจแหละว่าจะแยกออกจากกันนะครับผม เพราะมันอยู่คนละภาคกันนี่เนาะ ก็ สำหรับคลิปสำหรับ Minecraft เวอร์ชันนี้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็หากใครชอบกดไลค์นะชอบมากกด Subscribe ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย่จบ